ขอบคุณสปอนเซอร์อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาซิยามั่วตวนเซเบ้เมือนตัดเกะแข้งแมนยูโดนเชฟยูดับซากขาบ้าน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำงานกำลังดีนะครับแต่กลับมาสะดุดอีกแล้วหกล้มขาตัวเองเมื่อโดนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ฤดูกาลนี้เพิ่งชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นและก็อยู่บ๊วยของตารางคะแนนบุกมาทุบฟันดาบเอาชนะโอลด์แทรฟฟอร์ดได้เลยนะครับด้วยสกอร์ 2-1 โอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้ลูกทีมของโอเลกุนนาร์ โซชาเป็นฝ่ายครอบครองบอลได้มากกว่าแต่ปัญหาก็คือพวกเขาเจาะแนวรับของทัพดาบคู่ไม่ได้เลยมีหนำซ้ำเกมรับยังเกิดข้อผิดพลาดจนโดนลงโทษและนี่คือผลสอบของแข้งปีศาจแดงในแต่ละคนในเกมนี้เราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ดาบิด DKR ได้รับไปเพียงแค่4คะแนนสอบตก เชฟฟิลด์มาเล่นงาน DKR ด้วยลูกเตะมุมซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาชกบอลไม่ถึงเพราะโดนเบียดและเสียประตูมีเซฟลูกยิงของบิลลี่ชาร์ปส่วนประตูที่2โทษเขาก็ไม่ได้วันนี้โชว์ฟอร์มไม่ออกได้รับไปเพียงแค่4คะแนนสอบตกในเกมนี้ อารอนวานปิสกาได้รับไปเพียงแค่5คะแนนเกมรับนี้โดนเลี้ยงลอดขาเสียเชิงครั้งหนึ่งแต่โดยรวมยังไม่มีหลุดแต่ถ้าว่าเกมรุกก็ยังคงเป็นจุดอ่อนมักส่งบอลคืนหลังเป็นประจำ อาเซลตวนเซเบ้ได้รับไป4คะแนน สอบตกอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นคนกระโดดบองบอลไม่ถึงเลยทำให้ทีมเสียประตูหลังจากนั้นก็เสียความมั่นใจทั้งเกมเข้าเสียบหนักใส่เลยเสียใบเหลืองประตูที่2ก็มีส่วนต้องรับผิดชอบหนักซึ่งวันนี้ดูเป็นมึนๆนะฮะโอ้โหกับการเล่นของตัวเอง ฮาร์รี่ไม่กว่าได้รับไป7คะแนน เล่นดีที่สุดภายในทีมนะฮะโชคร้ายที่ดวลลูกกลางอากาศกับแรมเดลและเสียฟาวล์จนอดตีเสมอแต่ก็มาโมงทำประตูจากลูกเตะมุมได้สำเร็จแต่ประตูที่เสียลูกที่2น่าจะเคลียร์บอลออกมาให้ขาดกว่านี้นะครับอเล็กซ์เตลิสได้รับไป6คะแนนมงเคลียร์บอลในจังหวะสำคัญในครึ่งแรกเตะมุมเข้าหัวเพื่อนร่วมทีมบ่อยจนได้อาเซตแต่โดยรวมการเติมเกมรุกยังเป็นรองลุคชอประสานงานกับแรดฟอร์ดไม่ค่อยเข้าขากันวันนี้ได้รับไป6คะแนน เนวิยามาติสได้รับไป5คะแนนของเกมในแดนกลางได้แต่ทำได้แค่จ่ายบอลไปมาเพราะเจาะแนวรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่ได้มีปัญหาการรับมือกับความคล่องตัวของมิดฟิลด์คู่แข่งท้ายเกมมีแท็กเกิลสำคัญในจังหวะโดนสวนกลับ วันนี้ได้รับไป5คะแนนเท่านั้น ปอบบ้าได้รับไป5คะแนนเริ่มต้นเกมดูดีมีจ่ายบอลขึ้นหน้าสวยๆแต่เล่นไปเล่นมาค่อนข้างตันพยายามหาทางเจาะแนวรับแต่ไม่ได้สักทีการคู่กลับมาติดทำให้กองกลางดูช้าไปหน่อยวันนี้ได้รับไปเพียงแค่5คะแนน เมสันกรีนวูดได้รับไป 5.5 คะแนนครึ่งแรกมีบทบาทเด่นที่สุดใน3ตัวรุกในแดนหน้ามีโอกาสได้ลุ้นยิงอยู่หลายครั้งโดยเฉพาะครึ่งหลังได้โอกาสทองแต่ยิงหลุดกรอบ แต่หลังจากนั้นก็แทบหายไปจากเกมเลยจนโดนเปลี่ยนตัวออกในที่สุด บรูโน่ เฟอร์นันด์สได้รับไป5คะแนนครึ่งแรกบทบาทเงียบมากแทบสร้างสรรค์เกมไม่ได้เลยแต่ครึ่งหลังมีจ่ายบอลให้กรีนวูดหลุดไปยิงแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้อาซิสต์ลูกจ่ายที่เป็นอาวุธของเขาแทบไม่ทำงานวันนี้ฟอร์มตกไม่เหมือนนัดที่แล้ว มาคัส แรชฟอร์ดได้รับไป5คะแนนได้การทองต้นเกมแต่ยิงหลุดกรอบไปไม่ค่อยมีจังหวะลักเลื้อยเพราะแนวรับคู่แข่งไม่เปิดพื้นที่เชื่อมเกมรุกกับเพื่อนไม่ติด พอคาวานี่ลงมาแล้วก็โดนโยกไปเล่นทางฝั่งขวาก็แทบหายไปจากเกมเลย อันโตนี่มาซิยาวได้รับไปเพียงแค่4คะแนนสอบตกอีกแล้วนะครับ ก็โชว์ฟอร์มไม่ออกเลยนะครับโชคร้ายที่ส่งบอลซุกก้นตะข่ายไปแล้วแต่ก็โดนจับฟาวไปก่อนฟอร์มย่ำแย่หลายนัดแล้วนะครับทำเสียบอลบ่อยครั้งให้ได้ทำชิ่งกับเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ได้ประตูที่2เริ่มมาจากการที่เขาเสียบอลอีกต่างหากนะฮะวันนี้สอบตกจริงนะฮะได้รับไปเพียงแค่4คะแนนเท่านั้น เราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างนะครับเอเดนสันคาวานี่นะครับได้รับไป6คะแนนแทนเมสันกรีนวูดในนาทีที่66ลงมาแล้วกลายเป็นเป้าหมายในการเปิดบอลเข้าในกรอบเขตโทษมีได้2ประตูอยู่หลายครั้งน่าจะลงมาเร็วกว่านี้นะครับ ลุคชอทานอเล็กซ์เตลิสในนาทีที่82ทำให้เกมรุกทางฝั่งซ้ายดูรวดเร็วขึ้นแต่ก็มีเวลาน้อยก็เลยไม่มีคะแนนในเกมนี้นะครับไม่สามารถให้คะแนนได้เวลาน้อยจริงๆนะฮะลงมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง ดอนนี่ฟานเดเบกแทนอักเซลตวนสเบนในนาทีที่82ก็ไม่สามารถให้คะแนนได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากเวลาไม่เพียงพอได้บอลกรอบเขตโทษบ่อยอยู่นะครับแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้มากนักนะฮะ เราไปดูบทสัมภาษณ์ของโอเลกนาโซชากันหน่อยนะครับหลังจบเกมนี้นะฮะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ โอเลกนาโซชาเชื่อแมนยูขึ้นฟอร์มเก่งในนัดดวลอาร์เซนอล แพ้บ๊วยแล้วไง โอเลกนาโซชานะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขึ้นฟอร์มเก่งแน่ๆในเกมฟาดเกือกกับอาร์เซนอลในสุดสัปดาห์นี้แม้ล่าสุดพลิกล็อกพ่ายกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคาบ้าน 2-1 นะฮะโดยรับเกมนี้ตนไม่ดีพอทั้งรุกและรับ โอเลกุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับออกมากล่าวหลังจบเกมว่าเขาแสดงความมั่นใจว่าทีมเขาจะกลับมาได้ในการโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในครั้งในเกมพรีเมียร์อังกฤษนัดซูเปอร์บิ๊กแมตช์ที่มีคิวบุกไปเยือนอาร์เซนอลในวันเสาร์ที่ 30 มกราคมนี้ถึงแม้ว่าล่าสุดพลาดท่าแพ้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมอันดับสุดท้าย1-2 คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันพุธที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาเกมนี้นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ประตูนำไปก่อนในนาทีที่ 23 จากคีนไบรอันอย่างไรก็ตามช่วงครึ่งหลังในนาทีที่ 64 ฮาร์รี่ แม็กไกวร์มงทำประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตีเสมอใน 1-1 ได้สำเร็จแต่กระนั้นในนาทีที่ 74 กลายเป็นทีมเยือนที่ขึ้นนำไปอีกและเป็นประตูชัยจากการยิงของโอลิเวอร์เบิร์กซึ่งการปราชัยต่อทีมบ๊วยครั้งนี้ทำให้ปีศาจแดงรั้งอันดับที่ 2 ยังคงมี 40 แต้มเท่าเดิมจากการลงแข่งขัน 20 นัดตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงครับที่ลงเตะน้อยกว่า 1 นัดอยู่ 1 แต้ม แน่นอนเราผิดหวังแต่ฤดูกาลนี้เราก็เห็นเกมแบบนี้กันมาเยอะแล้วตลอดช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเราคือทีมที่คนเส้นคงวาที่สุดและเกมนี้เราก็แค่สะดุดไปเท่านั้นเองเราก็แค่พยายามลืมความผิดหวังและลุยกันต่อไปโซชากล่าวก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ไม่แพ้ใครเลยนะครับในลีกมา 13 เกมเกมนี้เราครอบครองบอลได้เยอะแต่สุดท้ายคุณมาเสีย 2 ประตูแย่ๆแบบนี้มันกลายเป็นงานยากขึ้นมาทันทีและเราก็สร้างโอกาสไม่ได้มากพอด้วยนะฮะโอ้โห ก็พ่ายแพ้ไปนะครับน่าเสียดายจริงๆนะฮะถ้าชนะจะกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับส่วนหน้านะฮะจะต้องไปเยือนถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลซึ่งก็เป็นทีมที่กำลังฟอร์มดีวันดีคืนเลยนะครับฉะนั้นแล้วนะครับมาเจอกับแมนเชสเตอร์ตอนนี้ก็ถือเรียกได้ว่าถูกที่ถูกเวลานะครับมวยถูกคู่แต่โอเลกุนนาร์ โซชาจะต้องมีการบ้านให้ต้องขบคิดแล้วครับในส่วนของอักเซล ตวนซเบ้อเล็กซ์เตลิสและอองโตนี่มาร์ซิยาลยังไม่ไหวนะครับส่วนมากแล้วถ้าหากจะอยากต้องการแต้มนี้ต้องจัดชุดใหญ่ไปเลยนะครับเพราะว่าเจอบ๊วยนะฮะ ก็แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับเชิญร่วมสนุกการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับ